อันนี้คือได้เลี้ยงงัวว่ะ
คนเลี้ยงงัวแล้วมื้อนี้
อันนี้เป็นคนเลี้ยงงัวว่ะ
แม่น
ใส่เต็มล้อเลยบ่นี่
เต็มล้อเลย
โอ้
จัดเต็มเลย คนเลี้ยงวัว
เต็มสตรีมเลย บ่เผื่อยามมื้อแลงเลยบ่
เต็มเลย เดี๋ยวหำเดี๋ยว
พี่น้อง มื้อนี้พ่อเฒ่าบ่อยู่ ลูกเขยได้มาตัดหญ้าให้งัว
จัดเต็ม อีกรอบนึง
อีกรอบนึง ไปไหม
กินแบบจุกๆ เลย
เขาสิว่าหญ้ากูไปไสเบิด ผู้ใดมาคือตัดหญ้าหลายแท้ โอ้ ตัดหญ้าแล้วเบิดเลยบ่นี่ โอ้ my god พี่น้อง ลูกเขยมาตัดหญ้าแต่เช้าๆ พ่อเฒ่าบ่สำบาย ตัดหญ้าแล้วเบิดเลยพุ้น <laughs> บ่มีคนมาเอาให้อะนะ ล็อกเดียวบ่นี่
แม่น
เอาไปจักล้อแล้ว
ล้อเดียว มันสิได้อีกสองล้อเลย
เอาน้ำใส่หรอบ่
บ่แล้ว เปิดน้ำหม่องใด
เดี๋ยวมันมีหม่องเปิดอยู่ เอาไปต่อสายนะ เดี๋ยวไปเปิดน้ำใส่ หน้าฝนหญ้ายาวๆ พี่น้อง พุ้น ป่าหญ้ายาวไวอยู่เด้ นี่ต้นผักอีตู่มีต่อยดอก มาตัดหญ้าให้งัว อีพ่อบ่อยู่ อีพ่อไปแอดมิดโรงพยาบาล ได้คนมาตัดหญ้าแทนดีแท้วะ ผู้สืบทอดตัดหญ้าคนต่อไปเด้ <laughs> เอา เพื่อเราไปธุระเนาะ <laughs> ก็สิได้มาหาหญ้าให้งัวให้เราตอนนี้ เพราะว่าหญ้ายาวอีหลี ตัดจักรอบนี่ พอ 10 นาทีบ่
ประมาณ 10 นาที
10 นาทีเต็ม ได้สามสี่รอบพุ้นเด้พี่น้อง ต้นมันใหญ่
แม่กินแลงนะ เดี๋ยวนี้กินแลง
หญ้าให้งัว เอา เสียไว้นี่ สมองมันสิบ่
บ่เนาะ
มันแดด
เอาไปกินก่อน
ไปแล้วพี่น้อง ก้อนแก้วบ่ได้มาตัดซอย บ่ได้มาหอบซอยเด้นี่ สิฟ้าวพาเด็กน้อยไปโรงเรียน แล้วก็ไปเฝ้าอีพ่ออยู่โรงพยาบาล
กินสุกๆ เลย
อย่าลืมเอาเปิดน้ำใส่เด้อ
เปิด
เดี๋ยวฉันจะไปก่อน ฉันจะไปส่งลูกก่อนนะจ๊ะ